ตอนนี้เราจะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับ ในเรื่องของ มาดู ปลาดุกในช่วงกลางคืนนะครับถ่ายด้วยแฟลช ครับ นี่ครับช่วงกลางคืนครับ ปลาดุกตัวเล็ก มาดู อ่างที่หน้าบ้านนะครับ อันนี้เราทดลองปลูก นี่คือ สับปะรดสีนะครับ ข้างล่าง มีปลาสลิด นะครับ แล้วก็มีปลา สอดนะครับ ของเราใช้ น้ำส้มควันไม้นะครับ รดต้นพืช ที่เหลือก็ผักบุ้ง สัตว์เลี้ยงนะครับ มันก็อยู่ได้นะครับ นี่ทดลองเลี้ยงด้วย น้ำส้มควันไม้ครับ เดินมาดูรอบบ้านกันครับ เดินดูรอบบ้าน นี่ผักบุ้งแดงนะครับ อันนี้เป็น สับปะรด ท่าอุเทนนะครับ ครับ ถ่ายด้วยแฟลชตอนกลางคืนนะครับ เป็นการทดสอบแอป CameraFi อันนี้เป็น ในกระบะนี้ เป็นสับปะรดท่าอุเทนนะครับอันนี้สับปะรดสีครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้น้ำส้มควันไม้รดน้ำต้นไม้นะครับ แล้วก็ ข้างล่างเป็นผักบุ้งนะครับ เคยเอาปลามาเลี้ยงนะครับตอนนี้ก็ใช้พืชอย่างเดียวก่อน เรามาดูมุมนี้ครับเป็นกระบะ อันนี้ก็ เป็นสับปะรดท่าอุเทนครับ ข้างล่างก็เป็นผักบุ้งนะครับ อันนี้ก็ ทดลองโดยใช้ น้ำเกลือแบบป้องกันนะครับ ป้องกันปลาอ่อนแอ นะครับ อันนี้ก็ ในกระบะนี้ก็เป็น ลูกปลารัสเซียตัวเล็กนะครับ ก็อยู่กันหนาแน่น มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นปลาหมอนะครับ ก็ การเลี้ยงแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะของเราใช้ผักบุ้งแดง นะครับ ก็ผักชนิดอื่นที่เอามาให้ปลาหมอกินนะครับ ก็ แรกๆของเราใช้ ใบอมแซบนะครับปลากินนะครับ แต่ที่ ปลาหมอนิยมกินมากนะครับ ที่เป็นพืช ก็คือ ยอดฟักแมวนะครับ ปลา นี่เป็นปลาหมอขนาดกลางนะครับ มันนิยมกินมากนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ให้อาหาร ส่วนอันนี้ก็คือ เป็น จริงๆน้ำมัน ไม่ดำขนาดนี้นะครับ มันก็ สีน้ำตาลอ่อน ในกล้องนะอาจจะดูดำไปหน่อย ส่วนอันนี้ก็เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งจีนผักบุ้งแดงนี่แหละครับ ที่เห็นนี่ก็คือ เป็นปลาสวาย แล้วก็ปลาดุกขนาดเล็กครับ วันนี้ยังไม่ได้ให้อาหารนะครับ จะเห็นว่า ปลาร่องลอย มาคอยกินอาหารอยู่ครับ นี้ มารีวิวให้ดูครับ มาดูในส่วนที่ภายในบ้านก็จะมี อันนี้แหละครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ทดลองเลี้ยงกบน้อยดูนะครับ เราก็ ทดลองกลัวว่ามันจะเครียดนะครับ เราใช้ น้ำเกลือนะครับ สูตรป้องกันนะครับ เอามาเลี้ยง แล้วก็เผื่อเป็นอาหารของปลากินเนื้อด้วยปลาช่อน ปลาดุกบิ๊กอุย แล้วก็ปลาดุกรัสเซียด้วยนะครับ ลองดูครับ นี่เป็นตู้ปลาเล็กนะครับ มาดูตู้ปลาใหญ่ ตู้ปลาใหญ่ของเรา สำหรับตู้ปลาใหญ่ของเราก็จะเห็นว่ามี ทั้ง บิ๊กอุยนะครับบิ๊กอุยขนาดใหญ่2ตัวครับ แล้วก็ มีปลาหมอ ตัวใหญ่1ตัวนะเข้าใจว่าเป็นตัวเมียนะ อายุประมาณ 4-5 เดือนนะครับ นอกจากนั้นก็มี ปลาช่อนตัวเล็ก1ตัวนะครับ เอามาเลี้ยงผสมผสาน อันนี้เลี้ยงแบบ พยายามที่จะ ไม่ใช้ระบบกรองนะครับ ใช้แค่ออกซิเจนอย่างเดียว แล้วก็มีการใช้น้ำเกลือสูตรป้องกันนะครับ มีทั้งใช้ซีโอไลท์ในระยะ วันสองวันแรกนะครับวันที่ 3-4 เนี่ยเราก็ มาลองใช้ผักบุ้งแดงบำบัดดูนะครับ อันนี้พยายามที่จะ ไม่ใช้ระบบกรองนะครับปลานี้เป็นกลุ่มปลา โดยเฉพาะปลาบิ๊กอุยกับปลา หมอเป็นปลาที่ทนออกซิเจน สูงครับ ส่วน ปลา ช่อนก็ทนทานเหมือนกัน ส่วนปลาชนิดอื่น ที่เป็นปลานิลหมัน ปลาอะไรอย่างอื่นนั้นครับ จะไม่ค่อยทนออกซิเจนเท่าไหร่นะที่เห็นผ่านมาก็ จะมีปลานิลหมันแล้วก็ปลาสวายนะครับที่เป็นกลุ่มปลาที่ไม่ค่อยทนออกซิเจนนะ อันนี้ไม่ได้ใช้ระบบกรองเลยนะครับแต่ว่าอาหารที่ให้กินนี่เป็น พวก ไพโบโอติกนะครับคือผสม จุลินทรีย์ดีนะครับเพื่อให้สัตว์กินแล้วทำให้ อุจจาระปลาไม่เหม็น น้ำไม่เน่านะครับน้ำก็เน่าเสียช้านะครับ อันนี้ก็ เป็นการทดลองไปเรื่อยๆปลาค่อนข้างโตนะครับ มันจะไม่ค่อยกินอาหารเม็ดแล้วมันจะกินอาหารหลากหลายเป็นพวก ผัก โดยเฉพาะปลาดุกนี่ชอบกิน ใบมะละกอมากครับ นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ อยากจะให้ดูครับ วันนี้ก็ทดสอบกล้องนะครับก็ เป็นการใช้ CameraFi ชนิด อัดนะครับ อัดลงในโทรศัพท์ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ เดี๋ยวก็ จะให้ดู ในเรื่องของการ รีวิวในครั้งนี้ครับ ครับนี่ครับ สำหรับ ในส่วนของผมก็ เป็นการทดสอบนะครับวันนี้ก็อาจจะ เหมือน ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ อันนี้ก็ ภาพก็จะ ชัดเจนขึ้นนะถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับ ก็แอปนี้ผมว่าเป็นแอปที่ ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันสะดวกนะเมื่อกี้ถ่ายภาพตอนกลางคืนนะ ใช้แฟลช ร่วมได้ด้วยนะครับ ตอนนี้มาทดสอบไมค์ครับ ไมค์นี้สามารถใช้ทั้งภายในภายนอก เพื่ออัดหน้าจอนะครับอันนี้เวลาใช้กล้องอันนี้ยังไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับแต่ถ้าเราเวลาถ่ายทอดสดเนี่ยให้เราฝึกใช้อัด ในระบบนี้ก่อนเพื่อจะได้ดูภาพดูเสียงนะครับแล้วค่อยถ่ายทอดสด จะไปลงสื่อสังคมไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือแอปอื่นๆครับที่รองรับการถ่ายทอดสดนะครับ แอป CameraFi เนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตามที่ผมได้ทดลองมาแล้วสีสันดีนะครับ ตั้ง frame rate frame rate นี้อย่าไปตั้งมากนะครับ มันจะไม่สัมพันธ์กับภาพนะครับ ก็ถ้าเราไปตั้ง 60 เนี่ย เสียงจะไม่สัมพันธ์กับภาพนะครับ ผมเคย อันนี้มาทดสอบที่ 30 frame rate กับ 24 frame rate เนี่ยตอบโจทย์นะครับ เสียงสัมพันธ์กับภาพครับ วันนี้ ผมก็ รีวิวแค่นี้ก่อนครับเพราะเป็นการทดสอบแอปครับ เดี๋ยวมาใช้ ถ่ายเกี่ยวกับ พวก ตู้ปลาหรือผักหรือเลี้ยงปลาตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถ เปิดแฟลชได้สบายเลยนะครับแอปนี้ รองรับมีความสะดวกสบาย ทั้ง ในเรื่องของ สีสัน การตั้งภาพแนวตั้งแนวนอน แล้วก็ในเรื่องของ ไมค์ด้วยนะครับตอนนี้เรา ใช้ไมค์ที่มีประสิทธิภาพมาทดสอบเป็นครั้งสุดท้าย ในวันนี้ครับ นี้ก็ รีวิวให้ดูเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ